มาทดสอบระบบ Park Assist นะ ช่วยเข้าจอดนะครับ กดตัว P รูปกล้องนี่นะครับ กดแล้ว นี่มันจะขึ้นเหมือนเป็นเรดาร์มานะครับคุณผู้ชม เจอนะครับ กดเลือกปุ๊บเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณผู้ชม โอเค เดินหน้าให้อีกนิดนึงนะครับ หมุนเองนะครับ เข้าเอง สองฝั่งต้องลงเท่าๆกันเนาะ เป็นห่วงสุขพลานามัยเรา เห็นไหม เขามีเส้นบอกเลยว่าตรงนี้มีฟุตบาทเห็นไหม เห็นไหม เสร็จแล้ว ปกติเราถ่ายแค่จอดเนาะ อันนี้เราจะออกจากที่จอด อยากเอาหัวไปทางไหน อยากเอาหัวไปซ้ายหรือเอาหัวไปขวา เอาหัวไปขวาดีกว่าปะ นะ ผมกดอย่างนี้เลยนะครับ ไป ถอยออกให้หน่อยครับ ถอยไม่เก่ง คุณเบนซ์ช่วยผมหน่อย คุณเบนซ์คือรถนะ ไม่ใช่คนนะ ถอยให้เอง หักเสร็จสับนะครับ หักเสร็จสับนะครับ รถเบรกให้เอง หมุนพวงมาลัยให้เอง ออกจากที่จอดรถนะคุณผู้ชม สุดยอดไหมครับ เลือกหัวออกได้ด้วยว่าอยากออกทางไหน นะ ตั้งลำไหม เรียบร้อยตั้งลำบอกให้จับพวงมาลัยนะครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz เข้าใหม่ 1 คันครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ แล้วก็เลขไมล์เพียง 60,000 นะครับ รถคันนี้ตามสเปคโรงงานบอกว่าประหยัดน้ำมันนะครับ 47.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ถ้าวิ่งด้วยไฟฟ้านะครับ ได้ 33 กิโลเมตรนะครับ วิ่งได้เร็ว 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 33 กิโลเมตรเนี่ย ต้องบอกนะครับ ถ้าใครใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับ วิ่งวันหนึ่งไม่ไกลนะครับ เท่ากับว่าแทบไม่ต้องเติมน้ำมันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีแบตแล้วใช้น้ำมันล้วนๆนะ ใครแบบ ไม่ชอบชาร์จแบตนะครับ ชอบขับมาจอดลงจากรถเข้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ อัตราบริโภคน้ำมันที่ผมหามานะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 12.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ รถคันนี้คือ Mercedes-Benz E350e ตัว Exclusive Model W213 นะครับ รถคันนี้ออกห้างป้ายแดงก็ประมาณ 3.8 ล้านนะฮะ วันนี้เป็นมือ 2 ผมขายแค่ 1,259,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมว่ารถคันนี้สภาพเป็นอย่างไร แล้วก็ความสมบูรณ์ของรถเป็นยังไงบ้าง ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาเริ่มต้นชมรถคันนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมบอกก่อน รถของเขานะครับเขาจะให้กล้องนะครับเป็น 360 Camera นะครับหรือว่ากล้อง 360 องศากล้องรอบคันมาเลยนะครับแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันอีกนะครับแล้วก็คันนี้ก็จะมีระบบ Park Assist นะครับก็คือระบบช่วยเข้าจอดในซองนะครับใครจอดรถไม่เก่งคันนี้ช่วยได้เยอะนะครับผมจะบอกให้นะครับว่ารถเบนซ์เนี่ยจอดเข้าซองนะครับเก่งมากๆนะครับบางทีอ่ะ จอดจนแบบเฮ้ยมันใกล้ขนาดนี้มันพ้นจริงเหรอคือด้วยเซ็นเซอร์ของเขานะครับเขากะระยะไว้ให้เราแล้วแต่เราอาจจะจอดไม่เก่งเท่าเขาแล้วอาจจะมีความเสียวๆบ้างนะครับอันนี้บอกก่อนว่าเขาเข้าซองเก่งมากๆนะฮะแล้วคันนี้ก็จะมีระบบ Adaptive Radar Cruise Control นะครับรักษาระยะห่างจากคันหน้าเบรกให้เองนะครับแล้วถ้าเป็นพื้นที่โล่งเขาก็จะเร่งขึ้นมาให้เองด้วยนะครับสบายใจได้นะระบบจัดเต็มสุดๆนะครับคันนี้โช้คก็จะเป็นโช้คถุงลม Airmatic ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้โช้ค Airmatic ราคาไม่แพงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะแต่สิ่งที่ได้คือความนุ่มนวลนะครับหรือถ้าอยากจะกระชับเขาก็กระชับให้เราได้เช่นกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถสีดำครับผมจะบอกให้นะครับว่ารถสีดำเป็นรถที่ดูแลยากมากๆนะครับก็จะมีเนี่ย มีรอยขนแมวเข้ามาดูตากล้อง มีรอยขนแมวบ้างนะครับเนี่ยครับรถสีดำเนาะดูแลยากนิดหน่อยนะครับแต่ไม่มีเบียดเฉียดชนเลยนะครับดูสภาพฝั่งนี้ เนาะ ไม่มีเบียดเฉียดชนเลยนะครับดูอีกฝั่งครับเนี่ยดูด้านหน้านะด้านล่างเนี่ยเห็นไหม ไม่มีแตกเลยนะครับสภาพเนี่ยสวยๆเลยนะครับล้อไม่มีเบียดด้วยนะครับ โอเคนะ อย่างที่บอกนะครับรถสีดำดูแลยากจริงนะอ๋อตรงนี้สำคัญตากล้องมา ให้ดู ตรงนี้เป็นบ่อยนะครับถ้าเจ้าของรถเก่าเนี่ยชอบใส่แหวนเนี่ยเห็นไหม ร่องรอยพวกนี้ข้างในเนี่ยเห็นไหม แหวนเนี่ยมันไปขูดเนาะผมบอกเลยนะเกิดรอยขนแมวนะตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการเก็บงานให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะรถสีดำนะครับ แต่มันสวยไงใครๆก็ชอบเนาะรถสีดำเนาะ มาเปิดฝากระโปรงกัน คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็ให้พละกำลังสูงถึง 286 แรงม้านะครับแรงบิด 550 นิวตันเมตรนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเลยวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกล 33 กิโลเมตรนะครับ ใครใช้ในเมืองเป็นหลักวิ่งวันหนึ่งไม่เยอะแทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลยฮะ ในส่วนของโครงสร้างนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการแกะขันไขนะครับน็อตแผงข้างครับ ไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ คานสวยๆนะครับ แต้มสีตรงทุกจุดเลเบลมอก.เก่าๆนะครับดูฝั่งนี้ด้วยนะครับตากล้อง น็อตไม่มีแกะขันไขนะครับนี่ซีเรียลคมๆน็อตไม่มีไขน็อตไม่มีไข น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะขันไขและดูเบนซ์นะครับอย่าลืมด้านหน้าสำคัญมากๆนะครับเริ่มที่นี่ก่อน ตัวเลข serial ผมบอกเสมอนะครับตัวเลขพวกนี้มันต้องไม่มีการบิดเบี้ยวนะรวมถึงว่าถ้ามันมีเลขที่ซ้ำกันอย่างเนี้ยเลข0กับเลข0นะครับเราก็ดูให้มัน match กันนะครับมันต้องเหมือนกันนะครับเลข2กับเลข2ต้องเหมือนกันเนาะโอเคถัดมานะครับนี่ Mercedes-Benz คมๆโลโก้ Benz คมๆเนาะ แล้วเนี่ยพวกตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยสำคัญมากนะครับอะไรที่มันมาจากโรงงานเบนซ์เนี่ยต้องใช้คำว่า มันต้องถูกต้องมันต้องสมมาตรมันต้องตรงเป๊ะเนาะ เบนซ์เขาคงไม่ใช้เครื่องมือไม่ดีในการมาตอกเลขพวกนี้ให้เราถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น multi beam LED นะครับสวยงามมากๆนะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อขอบ19นะครับหน้ากว้างด้านหน้าจะเป็น245นะครับด้านหลังจะเป็น275สภาพล้อเนี่ยก็คือไม่มีเบียดนะ ยางเป็นยางกลางปีค่อนปลายปี2022นะครับ ถัดมาต่อนะครับที่กระจกด้านหน้านะครับก็จะมีตรงนี้ลายเซ็นนะครับตรงนี้จะมีปกติจะมีลายเซ็น2คนเนาะก็เป็น1เลยคือ Klaus Benz นะครับอีกลายเซ็นหนึ่งก็คือ Gottlieb Daimler นะครับอันนี้เป็น Klaus Benz เนาะก็บ่งบอกว่ากระจกเขาไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะ กระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้ามี Blind Spot Warning ที่กระจกมองข้างรวมถึงมีกล้องอยู่ทางด้านใต้ ด้ามจับประตูเป็น keyless นะครับทั้ง4บานนะครับทั้ง4บานนะครับแล้วด้ามจับประตูก็จะเป็นโครเมียมด้วยสามารถปลดล็อกหรือปลดล็อกที่ด้ามจับประตูได้เลยนะฮะ โอเคครับถัดมาได้เวลาดูต่อท้ายรถตามผมมาครับ มาดูท้ายรถกันบ้างครับ ไฟท้ายนะครับก็จะอยู่ในโซนที่ไม่เกยเข้ามาที่ฝาท้ายเลยนะครับมีเส้นโครเมียมตกแต่งตรงกลางเซ็นเซอร์ให้มากล้องมีรอบคันอยู่แล้วแล้วก็กล้องทางด้านหลังก็จะอยู่ใต้ฝาปิดนะครับเขาจะเปิดใช้เวลาที่เราใช้งานเท่านั้นนะก็ช่วยให้กล้องเราไม่เลอะฝุ่นไม่เลอะคราบอะไรเลยนะครับกล้องใสตลอดนะครับนี่นะครับช่องชาร์จไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดขึ้นมาก็พื้นที่เก็บของได้ความลึกเข้าไปนะฮะ เปิดขึ้นมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมให้ดูนี้ แง้มลงไปดูด้านล่างเนี่ยคุณจะเห็นเลยนะครับว่า marking สีต่างๆนะครับเหล็กนะครับเห็นไหมครับ ตรงเป๊ะเนาะเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ย บอกเลยนะครับไม่มีการชนแน่นอนนะครับคันนี้โครงสร้างเกรด A นะครับแล้วก็ระบุในสัญญานะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับ ฝาท้ายไฟฟ้ากดปิดได้เลยนะฮะ แล้วก็นี่นะครับแบต E350e ความหมายก็คือ E คือคลาสของรถนะครับ350นะครับคือรถยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเนาะแต่ให้พละกำลังเท่ากับรถที่มีเครื่องยนต์ 3,500 ซีซีนะครับ286 แรงม้าเนี่ยใช้คำว่าพละกำลังเยอะกว่าเครื่องยนต์ V6 3,500 ซีซี ตอนปี 2000 ต้นๆ 2,000 กลางๆนะครับสมัยก่อนเครื่อง V6 3,500 ซีซีก็ได้ 265 แรงม้าเนี่ยนี่ 286 นะถือว่าเยอะนะครับแล้วตัว E ข้างหลังก็บ่งบอกนะครับว่าเขาเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับมาถัดมาดูภายในตัวรถตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในของเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับ E-Class ก็เป็นรถระดับกลางของ Mercedes เนาะ พื้นที่ภายในเห็นไหมครับ Headroom ผมเหลือมากกว่า 1 กำปั้นด้วยนะครับ แล้วก็เพดานเนี่ยไม่มีการเจิมเลยนะ สะอาดสะอาดเลยนะครับ คอนโซลนะครับ หุ้มหนังนะครับ สวยๆเลยเนาะ แล้วก็นี่ตัดด้วยไม้นะครับ แล้วก็นี่นะครับไฟ Ambient Light นะฮะ หน้าจอตรงกลางใหญ่เลยนะครับ ใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชม สามารถควบคุมได้ด้วยนี่นะครับ หน้าจอตรงนี้ก็ควบคุมด้วย Touchpad บริเวณด้านนี้นะครับแล้วเนื่องจากคันนี้มีระบบ Adaptive Radar Cruise Control นะครับ นี่นะครับ มาดูใกล้ๆได้ไหมตากล้อง เนี่ย ปรับระยะเนี่ยก็คือปุ่มตัวนี้เนาะ นะนี่ Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับก็จะปรับหน้าจอทางด้านนี้นะครับ ตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ Ambient Light Apple CarPlay Android Auto นะครับ ในหน้าจอนี้ได้หมดเลยนะฮะ ดูโหมดการขับขี่ก็จะมาขึ้นที่หน้าจอนะครับ ถ้าเราปรับนะครับ นี่นะครับ มีปุ่มยกรถด้วยเห็นไหม นี่ปุ่มยกรถนะ แล้วก็กดตัวนี้นะ ถ้าอยากให้รถเข้าจอดนะ กดตัวนี้นะครับ เห็นไหมหน้าจอก็จะขึ้น นะครับ พอมันเจอที่จอดปุ๊บเราก็กดเลือกได้เลยนะครับ นะอันนี้ระบบขับขี่เนาะด้วยไฟฟ้านะครับ ก็จะมี Hybrid E-Mode E-Save แล้วก็ชาร์จนะครับ อ่ะ Hybrid ก็ให้รถคำนวณเนาะใช้งานแบบผสมผสานนะครับ E-Mode ก็คือขับด้วยไฟฟ้า 100% นะครับ E-Save นะครับก็คือสมมุติตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 30-40% นะครับ ถ้าเรากดไว้ตอนนี้นะครับ แล้วเราขับไปเรื่อยๆแบตมีเพิ่มกว่านี้นะครับ ก็ขับได้ไม่เป็นไรนะครับเขาก็จะคำนวณให้ แต่ถ้าแบตเหลือถึงจุดที่เราตั้งไว้นะครับ เขาจะทำการใช้เครื่องยนต์เพื่อชาร์จไฟเข้ามาเพิ่มให้เรานั่นเองนะครับแล้วนี่ที่ผมบอกก็มีทั้ง jog wheel แล้วก็ touchpad ให้มาเลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูในระบบรถยนต์ให้นิดนึงแล้วกันนะครับ แสดงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศนะครับ Dynamic Select นะครับ สามารถตั้งแยกได้ด้วยนะ ก็คือ Individual นะครับ ว่าเราอยากได้ช่วงล่างแบบไหน พวงมาลัยแบบไหน เครื่องยนต์แบบไหนนะครับ ถัดมาต่อนะครับ ระบบช่วยเหลือนะครับ Assist ต่างๆนะครับ ESP กล้องระบบเข้าจอดนะครับ เห็นไหม Attention Assist นะ ถ้า เขารู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าหรือจะหลับในแล้วเขาจะเตือนเราด้วยนะครับ การตั้งค่าไฟตรงนี้มาดูกัน เห็นไหม เข้ามาดู คือมันตั้งได้ 3 โซนด้วยนะ โซนด้านหน้า โซนด้านหลัง แล้วก็โซน display display คือตรงนี้ครับคุณผู้ชม บางทีเราขับกลางคืนเราไม่อยากให้ตรง display มันสว่างเนาะ บางทีมันแทงตาใช่ไหม เราอาจจะมาตั้งตรง display หรือว่าจอแสดงเนี่ยนะครับ ให้มันไฟน้อยกว่าตรงอื่นแล้วกัน แล้วแต่ความชอบเลยนะฮะ แล้วก็มีภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็เข้าใจง่ายนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับ มีช่องเก็บแว่นอยู่บริเวณกลางรถตรงนี้นะครับ แล้วก็มีระบบ Navigator นะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้นะครับ ม่านบังแดด2ฝั่งนะครับ นี่นะครับ ทำงี้ได้ด้วยดูนะ นี่รอบทิศ ทั้งสองฝั่งนะทำได้เห็นไหม นี่รอบทิศ เห็นไหมครับแจ๋วเลยนะคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็มีไฟด้วยนะครับนี่นะครับ แสงก็จะออกนวลๆนะครับสวยนะไฟตรงกลางก็สวยนะคุณผู้ชมดูดิ แสงมันก็จะออกนวลๆเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมอ่ะ ลืมพูดเรื่องเบาะได้ไง <laughs> ขอโทษนะครับโอเคเบาะเป็นเบาะหนังอาร์ติโก้สภาพก็สวยงามสมบูรณ์นะแล้วก็เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคือมันปรับได้แบบ พนักพิงศีรษะก็ปรับได้อะนะปุ่มทุกปุ่มมีความหมายแล้วก็มีปุ่มตัว L นะครับฝั่งนี้นะครับก็คือถ้าผมกดเนี่ยเห็นไหมผมสามารถปรับเบาะฝั่งผู้โดยสารได้เลย นี่มีตัวรองต้นขาให้เสร็จสรรพเลยนะฮะ แล้วก็กระจกก็เป็นออโต้นะครับทุกบานนะครับ ถัดมานะครับไปผมลองนั่งเบาะแถวหลังของ E-Class ให้ดูตามผมมาเลยครับ มาครับผมจะขึ้นไปนั่งเบาะแถวหลังของ E-Class คันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะใครเดินทางในครอบครัวนะครับคนไม่เยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้รถตู้นะครับเท่านี้ก็เพียงพอนะครับ เห็นไหม headroom ก็เหลือด้านหลังนั่งสบายกว้างขวางนะฮะสำหรับคนตัวใหญ่อย่างผมยังได้เลยคุณผู้ชม belt มีมาให้ ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทมีมาให้ปุ่มปรับแอร์เนี่ยปรับแบบ manual ก็ได้ ปรับอุณหภูมิได้เห็นไหม แจ๋วเลยนะเห็นไหมครับ ด้านล่างมี USB 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ช่องแอร์ของเขาจะอยู่นี่ที่เสา B ตากล้องเห็นไหม มีที่เสา B แล้วก็มีตรงกลางด้วยนะครับครบถ้วนดีมีที่ dim ให้เสร็จสรรพนะฮะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีพนักเท้าแขนนะครับรวมถึงว่ามีช่องวางแก้ว2ตำแหน่งนะครับ มีที่วางของอีกต่างหาก เบาะสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเพดานคันนี้ด้านหลังก็ยังสวยอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กนะครับให้มารอบคันนะเบนซ์ที่เขาว่าโครงสร้างแข็งแกร่งแข็งแกร่งนะครับภายในก็ยังให้ระบบความปลอดภัยมาอีกนะครับถัดมาได้เวลาไปครับทดลองขับมาดู feeling ของ E350e คันนี้กันตามผมมาเลยครับ มาครับไปทดลองขับกันครับก่อนอื่นเลยผมให้ดูกล้องก่อนเนาะ กล้องรอบคันมีเส้นกะระยะเสร็จสรรพเลยนะครับ ไปครับเดินหน้ากัน Navigator ใช้งานได้นะครับ อยากไปไหนก็ search ได้เลยนะ ถ้าจะไปกินครัวซองเจม พีพีฟาร์มซีฟู้ดนะครับเบอร์เกอร์บีกู๊ด หรือว่าวัวทองนะครับ เนี่ยโปรโมทให้นะครับ โปรโมทให้หมดเลยนะ หรือจะเป็นอะไรออมกาแฟโบราณสถานฟ้า โปรโมทได้นะครับ โปรโมทได้ พี่ๆท่านไหนอยากโปรโมทร้านคอมเมนต์มาเลยนะครับ ยินดีนะครับ มาเดี๋ยวออกถนนกันนะครับ คันนี้ฟิล์มก็ยังดีอยู่นะครับ เรายกรถปะ เรายกรถดีกว่าไหมแล้วเดี๋ยวทำให้ดูว่าถ้าวิ่งถึง 120 อ่ะ รถเขาจะปรับระดับลงให้เองโดยอัตโนมัติด้วยนะครับ ตอนนี้เราขับด้วยโหมดอะไรนะ Comfort นะครับ เราขับขี่ด้วยโหมด Comfort กันนะครับ เนี่ยไฟแดงขึ้นที่กระจกมองข้างผมนะครับ ก็คือ blind spot ทำงานนะครับ เวลามีรถมาจากด้านข้างนะครับ เบาะนั่งสบายนะครับ ก็ E-Class แล้วเนาะ ช่วงล่างดีมาก นุ่มนวลสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องลอง Cruise Control ด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ลืมคุยเรื่องนี้เลย เรื่องปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทุก 30 นาทีนะครับ เขาก็จะปลดออกนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีกลิ่นคาร์บอนเข้ามาภายในรถ เวลาที่ลูกค้าเข้ามา test drive กับผมนะครับ ถ้าเป็นรถยุโรปเนี่ยผมจะไม่กดไว้นะ ผมจะปล่อยเลย แล้วก็ออกมาขับโดยที่ เราบอกลูกค้าก่อนด้วย พี่ลองสังเกตนะครับว่าได้กลิ่นควันไอเสียเข้ามาในรถหรือเปล่า นะ เพราะว่าผมจะไม่กดปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ พร้อมอธิบายว่าทุก 30 นาทีเขาจะปลดออกนะครับ ลูกค้าก็บอกว่า ไม่ได้กลิ่นจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวฟิลเตอร์ของรถเบนซ์เนี่ยก็ใช้คำว่าคุณภาพดีมากๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะ แต่ที่เขาต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่ากลัวว่าออกซิเจนภายในรถจะไม่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวเราออกซ้ายดีกว่า นะเนี่ยมีไฟเตือนเลยนะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วมีรถมา แต่ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันก็จะมีไฟขึ้นเฉยๆนะครับ ผมว่าดีนะ มันเตือนดีอะบางทีขับรถเหม่อลอยอะมันก็ช่วยได้นะครับ ผม set cruise อีกแล้วกัน โอเค เซตแล้วฮะ เซตไว้ 80 นะครับ แต่มีรถอยู่ข้างหน้านะครับ เห็นไหม ตอนนี้มันวิ่งอยู่ 70 เห็นไหมครับ พอมีรถอยู่ข้างหน้านะครับ พอรถห่างออกไปมันก็จะเร่งขึ้นมาให้เองนะครับ เรดาร์ใช้ได้จริงเนาะ มอไซค์เจอป่ะ มอเตอร์ไซค์เขาก็ตรวจเจอนะครับ นี่เขาเบรกให้เองนะครับ ผมไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะฮะ พอมอเตอร์ไซค์ออกไปไหม อ่ะผมออกเองก็ได้มอไซค์ไม่ออกผมออกเนี่ยเห็นไหมพอด้านหน้าไม่มีรถเขาก็จะเร่งขึ้นมาให้นะครับ นะ เรดาร์เขาฉลาดจริงๆนะคุณผู้ชม ก็โดยรวมแล้วรถสมบูรณ์น่าใช้นะครับเดี๋ยวผมกลับไปสรุปให้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกอีกครั้งหนึ่ง ตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพโอเคเลยนะครับใช้งานมาน้อยการขับขี่สมบูรณ์ดีและถ้าใครสนใจทดลองขับเจ้า Mercedes-Benz E350e คันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหารถอะไรหรืออยากคุยกันคอมเมนต์มาได้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ